มาดูกันที่การแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตในบ้านเรากันบ้างนะครับทางด้านของฐิติพงศ์วโรกรครับทุบสถิติในเวลาต่อรอบสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตแล้วก็คว้า pole position นะครับเป็นครั้งที่ สอง ในศึก โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship สนามที่ สอง ครับ การแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทยรายการ โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship สนามที่ สอง ฤดูกาลเลยครับที่ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อช่วงบ่ายวันนี้เป็นการแข่งขันในรอบ qualify เพื่อจัดอันดับสตาร์ทโดยในรุ่นใหญ่ที่สุดอย่างซูเปอร์ไบค์ หนึ่งพัน ซีซี นะครับฐิติพงศ์วโรกรครับแชมป์สามสมัยติดต่อกันจากคาวาซากิไทยแลนด์เรซซิ่งครับก็ยังคงสร้างผลงานยอดเยี่ยมครับทุบสถิติ ก็ของสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตที่ตัวเองทำไว้ได้อย่างราบคาบนะครับคว้าโพลที่สองปีนี้ไปครองด้วยเวลา หนึ่งนาที สามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์สาม วินาทีทำลายสถิติเดิมที่ทำไว้ก็คือ หนึ่งนาที สามสิบห้าจุดสองสามแปด วินาทีครับ ส่วน grid ที่สองเนี่ยเป็นของสแตมอภิวัตรวงธนานนท์ครับแชมป์สนามแรกตามหลัง ศูนย์จุดสี่สองศูนย์ วินาทีขณะที่อนุภาพซามูลครับจาก จี เอ็ม ที เก้าสิบสี่ ครับใน grid ที่สามก็ตามหลัง ศูนย์จุดแปดห้าหนึ่ง วินาทีนะครับโดยแฟนความเร็วของบ้านเรานะครับสามารถเข้าชมการแข่งขันได้ หลังจากที่ได้รับอนุญาตจากสบคนะครับก็จำนวนจำกัดครับ หกพัน คนส่วนผู้ชมทางบ้านก็รับชมการถ่ายทอดสดทาง ทรู ฟอร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ อาทิตย์ที่ หก กันยายนวันนี้นะครับก็คือ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ